สบายดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เด้อเก็บหอย เก็บหอยน้ำจานฝนตกหอยออก
เก็บหอยฝนตกแล้วมันออกเลยพี่น้อง
ได้อยู่ทำ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคน ฝนกำลังอ่อยๆลงมา เก็บหอยกันจ้ะ
ได้เก็บบ้าน
เก็บหอยก็บ่ได้ไกลหรอก นี่แหละแถวตีนบ้านนี่แหละพี่น้อง เมื่อนั้นจะเห็นได้กินก้อยบ่
เนี่ย
เพิ่นก้อยฮะ
ก็
หอย
น้อง
เดี๋ยวพ่อเก็บที่ละทายก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวไป
นี่มาเก็บตัวนี้ก่อนนี่ น้ำมันเริ่มขุ่นก็เริ่มจะเห็นยากเลยพี่น้อง น้อยๆบ่นี่
ใจใจ
มันน้อย มันน้อยก็สิบ่เอาเด้อพี่น้อง เอาแต่ลูกใหญ่ๆ
ไป อยากอยากอีหอยว่ะ
เดี๋ยวเจ้าขึ้นย่างผ่านนี่ นั่นเด้น้ำมันแม่นบ่ นี่นี่ หอย
นะ
หอย ลองเอาทำ
โอ้มันเปิดมา มันไง
แล้วย่างไปหน้าเหือเขาผู้ทั้งผู้มีได ฝนตกยามใดก็เก็บยามนั้นพี่น้อง ทำในสวนนี่
เข้าไปเลย
หอยพี่น้อง
หอยออกหอยออกพี่น้อง
หอยอะไรออก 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 หน้าดำคำเครียดเด้พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้เพราะว่าไป <coughs> ไปขุดแมงขนุนกับนางสีกับเดี่ยวเนาะ ฝนตกน้ำลงมา ฮะ มันไข่บ่ เอาแต่แม่มันตัว เอาแต่แม่มันนั่น พี่ใหญ่เลิศลงมาเลย เพิ่นลงมาเจาะเบิ่งเขาเพิ่นเนาะ
หอยนาพี่น้อง
หอยนา ปันเจ้าเอิ้นหอยหยัง เด้ผู้มันนำพูน บ้านเจ้าว่าซับเราอยู่ในเมืองเราสิได้หาจักเทื่อเนาะพี่น้อง <laughs> เข้าใจถามเข้าใจเหรอ
โอ้ย
นี่เด้เบานะ
แม่โตมัน มันเป็นโต จับโอ้ย
หอยนาบ่
จับเบิ้งแหละ
บ่มีเข้ามา เข้ามา
นี่จับเบิ้ง
เอาป้ายังเข้าไปที่ซอด
เป็นโตมัน
เก็บตลอดบ่เบิด
สุดละ
พูน จะสร้างยางเราเอาทงพี่น้อง แบบนี้แต่ว่าก็คือยามให้ยามนานะพี่น้อง เลี้ยวลงทงก็น้ำเต็ม
ตัวดินเขาไถแหละเขาเก็บบ่เบิดแล้วมันแตกนอก
เนาะตัวดินแตกนอกบองแบงแวงเนี่ย
มันงงมันงะอยู่
ตัวดิน <laughs> ตกอีกห้าน้ำท่วมคัน น้ำล้นให้ล้นคันแท้พี่น้อง
ตะกร้าเขาได้เนี่ย
ตะกร้าพญายเลินพี่น้องเอ้ย
เป็นอย่างเก้าอยู่แถวอันโคกอันนี้นะ
เก็บไว้
เดี๋ยวผมใหม่
เจ๊เจี๊ยบอยากต้มแจ่วว่าซั่น มื้อใดเพิ่นสิมากิน
ตอนแรกเพิ่นว่าสิมามื้อนี้ ฝนตกประมาณนะ ตะเก้านะทงนะหลายๆเลยนะ แคมป่าเท่า ข้ามทางไปฟังนะ
นั่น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 อยู่ว่างกัน
ลงให้น้ากระทือเกิบ มันค่าขี้ตม เพิ่นเลินเป็นมาเป็นน้ำพี่น้อง เป็นน้ำให้นาเพิ่น นะฮะ
ไม่หลายหนึ่ง
อย่าน้ำท่วมเขาบ่พ่อใหญ่เลิน
ทำของก้า
อย่าน้ำท่วมก้าจ้า
ไว้วี่ก็บ่เห็น
<laughs> น้ำท่วมก้าใบวีก็บ่เห็น นี่หน่อยใหญ่มันพี่น้องอองลองเองแดงนี่นี่นี่ เดี๋ยวอีกสักพักนะมันก็โค้มกันได้นี่ ได้แป๊บเดียวบักหลายเลย นี่นี่
บ่เก็บ
อันนี้มันน้อยบ่
เออทำ
นี่นี่ มันโค้มกัน
บ่ได้น้อยดอกเด้
นี่ ตัดทางนั้น
งมเอาตี
น้ำใสมันก็จะเห็นอยู่แถวกลางกันเลย
นี่ คุณรู้คนดีจ้า
ไป
พูนพี่น้องพ่อใหญ่สร้าง ผู้พ่อใหญ่สร้างเพิ่นไปหาปานกระแสนาพี่น้องอยู่กลางทุ่ง
ไม่ก็ยังได้เก็บเพิ่นอยู่ที่กะโหลก
ไม่ที่พวกนางอัน <laughs> พันงา งาลงมา มื้อเช้านี่ก็ออกอีกนี่
นั่น
ใช่
ยังบอล
เสียงครบเสียงเรียบร้อย
แล้วต้องคนเทศนาเขาย้ายดินกัน มันมีหลายคน
ทางใด
แค่นี้นะ
เออหน้าเขาลิ้นน่ะ
แถวนี้ลูกแหวนคนนี้
ติดป่าน่ะเนาะทางน่ะ
แถวนี้แล้ว
หน้าเคยปน
ก็คือแถวนี้หน้าไอ้ฝนต่อกันยาลินแถวนี้
หลาย
นี่พี่น้องเลี้ยวลงกระเซ็นคุโลคุโลลุมลุม
ในพี่ หน้าเขาจริงๆก็หลาย เขาไปเก็บอยู่
ฮะ
เอานี่
มันหน่อยบ่
เอาตัวใด
โลด
เอาบอล
นะเอาใหม่ท่านก็จะเก็บ
ง่าย ง่ายสุดเลย
นี่พี่น้องนี่ มันเลี้ยวก็เซ็นขโมงขี้โอ้ขี้งัว ขี้งัวแห้ง นี่ สิงูกี่เขียดทำ
ไปหรอกเจ้า ขึ้นคนว่า
น้ำจนเคี้ยวแท่นี้น้ำขี้งัวพญเลินพญเลินเอาฝุ่นมาใส่ มันใส่ปลาไหลเลย ไปย่างไปเบิ่งหน้าเอลี
แถวแถวนี้
ออกทางใดล่ะ
เดี๋ยวก็ออกทางหัว
โอ้ยอัดสามอ่ะ
อัดสอง
ออกทางนี้ก็ได้ครับ
นี่ไงองค์ลงอยู่พี่น้องเอ้ย ลูกบักใหญ่หนึ่งจ้า นี่ฝนก็เริ่มหยุดเลยพี่น้องเริ่มปล่อยๆแล้ว ควายดอน ควายข้างบ้านเลยพี่น้อง
มีที่แถวนี้
อันนี้เป็นหน้าเหือพี่น้องเขาเจ้าประเทศมาหลายปีแล้วเนาะ เจ้าของเขาเจ้าอยู่เมกา เจ้าของเขาเจ้าอยู่เมกา อันนี้หน้าเขาเจ้าพี่น้อง ขามทางมาหน้าเขาเจ้าเนาะ
ทรงมีใช่ปะ
ปัจยามยามดำหน้าน้ำผัดทางลายทางทางนี้ละลายนะ ยามดำหน้าไทยนาน่ะสุข่อยมาเอาแทนนี่ เงียบมันจิ้มพี่น้อง ขามทงมาบ่ ยังบ่เห็นจักหน่อยจ้ะ
อ่าคิดหน่วยเดียว
นั่นนั่นนั่น หักน้อยพ่อ อันนี้ก็ลูกมัน
โอ้ยก็ โอ้ย
เฮ็ดออก
เฮ็ดหยัง เบื่อ
เฮ็ดเบื่อ
ยังเล็กอยู่เลยยังน้อยไม่เอา นี่
ยังกำลังก้นหัว
มันน่าก็ออกจากหู มันได้ยินเสียงปากคนบ่เฮือนอะไร ใช่กระคุอ้าย แต่เก่าเฮ็ดพอออกได้พี่น้องแถวนี้ ยายรุ่นเนาะ ยายรุ่นเคยมาหาเก็บแถวนี้พี่น้อง แถวให้นานน่ะ วางปีก่อนนะประมาณปีนี้นะจ๊ะ บ่ทอนาเฮาเนาะ นี่กำลังงงๆเพราะกำลังมันไต่ เนาะมันก็สิเลื่อยเลื่อยไปแบบนี้ มาเก็บ สุดท้ายก็กลับมา <laughs> กลับมาหน้าตัวเองพี่น้อง
หน้าตัวเองหลายคนซ้ำ
เนาะ
อืม
ทางหน้าเฮามันเป็นนาฝุ่นแน่นะพี่น้อง มันนาฝุ่นแล้วก็น้ำมันเป็นนาเก็บน้ำมันน้ำซุ่มตลอดยามแล้งก็ได้เฮ็ดสวนใส่น้ำพี่น้อง กบเขียดกับมันไข่เด้ เริ่มมีหวกแล้ว มันก็สิงอยๆไปนะ ใหม่ๆสดๆนะคะใหม่ๆสดๆ อันนี้ลูกอันเล็กมันเราก็ไม่เอานะคะ โอ้สองตัว สองตัว ได้เยอะแล้ว นี่เดี๋ยวลงไปกระเซ็นคุมุมอยู่ประมาณนี้พี่น้อง ต้องดูดีๆนะคะไม่งั้นไม่เป็นขี้วัว นี่ไง แมงตับเต่านะคะแมงตับเต่า นี่เดี๋ยวลงไปก็สิอุ้มลุ่มประมาณนี้นะคะ นี่
เบี้ยบักทั่วเกิดแล้วดิ
เบี้ยบักถั่วเกิดเบิดสุเบีย เจ้าใส่ซองใส่สามเกิดเบิด
แม่งฝันเพิ่นจูบซ้ำกองอ้อเจ้า
พญาแอนที่เนาะเพิ่นหวานเนาะ ว่าน้ำท่วมให้ท่วมข้านเพิ่น
บ่ได้ปลูกแล้วนะเขาไม่นิดนะเฮ้ย
ฮะ
แม่นว่าอ้าซองหน่อยนะ ถ้าจะขึ้นค่ำยังเขาเลย
หน้าแม่อีนิดน่ะมีเด้เนาะ
ถูกแถวน่ะมาหอยนะแถวนั้น
หลาย
แถวให้
โอ้ยมื้ออื่นตื่นเช้าจะไปเก็บ
ไปบ่ <laughs>
ไว้ถ่ายคลิปมื้ออื่นนำแน่
บ่ได้น้ำพี่น้อง พญาสร้างเริ่มปล่อยน้ำออกจากหน้าแล้ว
มันลดออกข้างเราบ่ให้มันออกบ่ให้มันออกพู
เออ พญาสร้าง ทางเจ้าสิเป็นห้องอยู่ดอกบัดนี้
คันบอก โลดแดง
นี่น้ำมัน
เลือดผลมันแล้วจังบ่ต้านนะ
เบี้ยบักถั่วออกบ่ได้เลยพี่น้อง
เอ้า คุณฮื้อไปละ
ฮะ
เราฮื้อออกแล้ว
เอาเอาละ แมงดาไอ้นั่นนะ ไผออก
ไปไหนสร้าง
โอ้ยอยู่ในต้นอันนี้นี่ เขาบ่เห็นนี่โอ้ย
เอาดึงลงไปไว้หม้องเก่าไว้หม้องเก่ามันกลับมาคืนแล้วนะ
เนาะ
ปักไว้หม้องเก่า
แม่นบ่ จ้ะ
ฮะ
มันออกลูกออกเต้าแน่เอ้ยเห็นว่าอะไรก็ได้
มึงเนี่ยพี่น้องพญาเสือเพิ่น เพิ่นใส่ซองใส่สารมันจุ่มกับที่หมักถั่วเพิ่นนี่แหม นี่
เออเราอ่ะมันจะขึ้น
มันชิงง้ำกัน
ปาดนี่ไอ้สร้าง
ถั่วพวกเราออกหมดแล้วนะคะ
มันเกิดพอแห้งเลย
ออกอย่างหนาเลย
เฮ้ยเน็กลงให้แน่หัวทั้งคู่เห็นอยู่คุ้ยดึง ดึงที่แตกมันหัวทั้งไทย
บ่บ่แม่
กระเด้พ่อเว้ยแล้วมันใกล้
บ่สร้างเพิ่นบ่เสือเพิ่นปลูกนะใส่สามใส่สี่
เลิกกันหน้าแห้งกับม่วมนะ
มันสิบ่งามกันบ่นี่
อย่าตกละเฝ้าตกอย่ารีบเพราะมีน้ำ
จุ่มสี่ก็มี
เดี๋ยวมันแห้งซะเจ้าบ่ได้มีน้ำเด้อสิบอก
ไฮไลท์ก็ปลูกลายให้คน ควายหันแหละ
แดดก็ ไอ้ดอกนี่มอง
งัวมันดึงขึ้นเบิดมือมาปลูกบักทั่วอันใดพังไหม ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
ต้อง ตาเปียก
ได้ได้พอกินแล้วพี่น้องเอ้ยกุมปากอยู่จ้าพี่น้องจ้ามาเนี่ยลาพาจากกันเด้อจ้าก่อนอื่นขอบคุณคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วโดยสบายดีเจ้า
ไปดี
แล้วก็ไปค้างไว้มื้ออื่นเผื่อจะสิได้เฮ็ดกินพี่น้อง
มื้ออื่นเฮ็ดอบ
อบบ่แม่น อบเหมือนคือสาวร้อยอบให้กินนะแซ่บ